แล้วก็ขอขนมปังอีก 1,500 นะคะแล้วก็เอาคูณ2ให้ด้วยทั้งหมดมันปัง 37,000 mega win ค่ะ 40,000 ค่ะคุณผู้ชม เจอกันอีกแล้วค่ะคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมวันนี้กลับมาค่ะช้อปปิ้งให้กระจายกันเลยนะคะปั่นเลย supermarket บอยวันนี้ทุนหนักจะเต็มค่ะ 79,000 วันนี้พกเงินมาเยอะเนาะแล้วไป200แล้วเริ่มค่ะ วันนี้ฟาดเงินแสนเท่านั้นตั้งปณิธานไว้ในใจนะคะเพราะว่ามีเรื่องจะต้องใช้เงินอีกแล้วนะคะวันนี้ขอปล้น PG สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายหน่อยเหอะนะคะ50 บาทไข่มายั่วนะจ๊ะคูณ2ไปสิคะรออะไรล่ะคะพี่สาวนะคะอู้ tomato ค่ะ200และคูณ2ค่ะเป็น400บาทวันนี้มาจริงว่ะอีดอกโอ้โหไม่ได้ตั้งใจค่ะไม่ได้ตั้งใจแล้วคูณ2โอ้โหแจกของจริงวันนี้ไหลๆเลย520อีก90บาทตามมา50ตามมาด้วยนะฮะคูณ2 140คูณ2 280อ่ะคุณผู้ชม60บาทไข่มาก่อนเนี่ยฮะวันนี้ค่ะโอ้โหวันนี้มันไหลของจริงคุณผู้ชมโอ้โหมากระดวงของจริงเสื้อสีมงคลเป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณผู้ชม220บาทนะฮะ supermarket บอยนะฮะจับใจยังไงให้ได้เงินกลับบ้านแบบนี้400บาทนะฮะอุ้ย scatter เสียดาย2อันนะฮะโหดๆวันนี้300นะฮะทุกคนยังไงวันนี้คุณป้าจะได้เงินแสนกลับบ้านหรือเปล่าเอาใจช่วยด้วยค่ะ60 บาทคุณผู้ชมคุณป้าทำได้ทุกคนทำได้เหมือนกันค่ะเพราะเรามี1สมอง2มือเช่นกันนะคะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะแต่ว่ามันคือความจริงค่ะในโลกแห่งความเป็นจริงเราก็ต้องทำงานกันต่อไปนะคะ90อีดอกเลิศเลิศโอเคจอด170อีดอกอู้กุ้งเผา400และเนื้อ 1,000 คูณ2สิคะ 2,000 บาทจุกๆค่ะโอ้ my god เนี่ยต้องพูดคำว่าโอ้ my god เนี่ยเห็นไหมล่ะคุณผู้ชม 2,000 เลยแบบจุกเลยเนี่ยฮะเดี๋ยวจะเริ่มเปลี่ยนเบ็ดดีไหมยังไงเพิ่มหรือลดดีคุณผู้ชมคิดว่ายังไงดีกันดีคะวันนี้นะคะอุ้ยแตกกระจุยกระจายมากทุกคนแบบมันง่ายมากงั้นขอ200เอ๊ะเบ็ด400แล้วนะ80ครั้งนะเอาให้มันถึงฝันแสนที่เราตั้งไว้คุณผู้ชม 70,000 ละเนี่ยฮะมาเหอะขอเหอะวันนี้คูณ7อีดอกของจริง 1,200 ลด400คูณ2อี200คูณ2ก็เป็น400สิคะ180ค่ะอีดอกตามมาเลยเอามาสักหน่อยไข่ไก่เอามาก่อน100เฮ้ยเบส400นะคุณผู้ชม เบ็ดหนักแตกหนักค่ะวันนี้จัดเต็มอยู่แล้วเห็นไหมล่ะ760อยู่แล้ว100อยู่แล้ว180 280ค่ะยอดรวมนะฮะ คุกกี้400 tomato 300และดื่มนมอีก500คูณ2คูณ2คูณ2โอ้โหคูณ6,200คูณ6โอ้ my god เลิศมากหญิง 7,000 กว่านะฮะหญิง เฮ้ยพูดไม่ทันเลยนะฮะเพราะมันปังโอ้ tomato 100โอ้โห grape องุ่นค่ะ มาด้วยกันต่อนะฮะและกล้วยค่ะบ้านเนี้ยนะ tomato โอ้ egg or milk 500ค่ะ ตัว กล้วยอูชีสโอ้โหอีดอกมันไหลแล้วคุณผู้ชมขนาดนี้คูณ4ไปเลยคุณผู้ชม my god big win ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหการันตีทูการันตีของจริงค่ะ 11,200 บาทโอ้โหวันนี้ ต้องให้เขานะ อ่ะต้องให้ป้านะเพราะป้ามาไกลนะคะคุณผู้ชม supermarket นะ อย่าให้หลุดรอดไปได้ให้ทุกคนไปลองเล่นดูนะคุณผู้ชม400ชีสมาแล้ว กล้วยมาแล้ว คูณ2ไปสิคะ400ค่ะ นะคะ อีกนิดหน่อยคุณผู้ชมจะถึงฝัน 100,000 แล้ววันนี้นะคะ ต้องตีให้แตกกระจายนะคะ ขอปล้นเงินจาก PG Slot Wallet หน่อยเหอะไม่ได้ปล้นมานานละ เนื้อค่ะ และ720ค่ะอีดอก เลิศ มา ต่อเลยต่อเลยนะ ไม่ลีลาชักช้านะคะคุณผู้ชมเลิศ คูณ2ค่ะอีดอก520สหน่อย180นะคะ สหน่อยสหน่อย ชีสมา เลิศ นะคะ120 1,420ค่ะอีดอกปังมาก เฮ้ยอีดอกไม่ได้ละเงินกูลดอีกละไม่จะถึงแสนไหมวันนี้ ยังไม่เข้า scatter เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไหลของจริงค่ะโอ้โห660 660 400เป็น 1,060 และอีก400เป็น1460ค่ะ ยังคงอู้ลดโอ้โห160อีกแล้ว200อีกแล้ว คูณ2ไปเลยค่ะ นะคะแบบปังเด้อ เมื่อกี้ เสียวใจมากนะคะ อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเลิศ180เลิศ400เนี่ยฮะต้องทำเลิศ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 ของจริงค่ะ180และ100 800อีดอกบ้าบอคอแตก มึง วันนี้ไม่ธรรมดานะขอบอกไว้เลย ไม่ใช่ทางอย่าตามมานะคะ เยอะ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 ไหมอีดอก กล้วยค่ะ750แพงอยู่นะ200ค่ะนมค่ะ นมจากเทวดาฟากฟ้าสูงสวรรค์ค่ะนะคะก็เลยราคาแพงนิดนึงเนาะ ขอซื้อ ชีส 1,000 ค่ะและคุกกี้ 1,000 และ ไข่อีก250และส้มอีก450และองุ่นอีก400และ tomato อีก450และกล้วยอีก500แล้วกันเนาะแล้วก็ขอขนมปังอีก 1,500 นะคะแล้วก็เอาคูณ2ให้ด้วยทั้งหมดเป็นคูณ8ค่ะเลิศคิดเงินให้เสร็จสับค่ะคุณผู้ชม big win เท่าไหร่ หูอีดอกดอกนี้มันปัง 37,000 mega win ค่ะ 40,000 ค่ะคุณผู้ชม 44,400 บาทคุณผู้ชมไม่ธรรมดาค่ะและแล้วค่ะถึงฝั่งฝัน 198,000 กว่าบาทคุณผู้ชม 100,000 แล้วนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะถึงฝั่งฝันของจริงค่ะใครอยากเล่นนะคะ supermarket Boy กดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้อาจจะต้องลากันไปก่อนเนาะคุณผู้ชมจะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ PG สล็อตอะไรสล็อตแตกง่ายนะอย่าลืมไปเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ